ไม่ไม่จ่อฮะ ร้องทั้งสามคน ครับเรียนพี่ไขแสงนะครับ เป็น เนาะ พูดอะไรไม่ได้นะครับพูดอะไรไม่ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่พูดอะไรไม่ออกได้แต่ตื้นตันใจนะครับผมจริงๆนะครับผมพูดอะไรไม่ออกจริงๆผมเองเอ่อ เพิ่งมาจากระยองนะครับ มาให้พี่แสงหล่นบันเอง เล่นแล้วก็ ไปละตามภาษานกนะครับ นกห้องเพลง หลับห้องไปทั้งพุ่นทั้งมีบ่เลี้ยงชีพด้วยอาชีพจะสีก็จะเสียนยังจะไรเนาะครับแต่ก็ยังดีได้ไปร้องเพลงเพื่อชีวิตกระจัดกระจายไป มีผลกระทบต่อสังคมมั่งมีอะไรมั่ง ก็เป็นภาระหน้าที่อย่างหนึ่งที่พี่แสงมอบหมายให้ตั้งหลายปีมาแล้วแมนบอกครับ ครับก็เหมือนพ่อเหมือนลุง ยอดเขา ใต้เงา มหานกอินทรี ล้อมยิงโดยกระยิมอิ่มในเหยื่อตัวนี้ โชคดีสี่คันพันหนาว เหมือนดาวร่วงหล่นความเป็นคนร่วงหายก่อนตายจะหมายสิ่งใด แสนคนจนยากสิบคนหากรวยหลาย อับอายแก่ลาฟ้าดิน เขาจึงต่อสู้อยู่ข้างคนทุกเข็นได้เห็นได้เขียนพูดจา ลา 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 อายุยืนหมื่นปีพี่ไขแสงครับ ดวงตะวันทอแสง มีถอยแรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้า ทานทม อีกที่หนึ่งก็แล้วกัน ดวงตะวันทอแสง มีถอยแรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นาน เก็บมักไม่มักยื้อมักแตง
มากไม่มากเออมากแต่
เอามาแกงกินแรงต่างเขา
เอามาแกงกินแรงต่างเขา
โอ้ฮะโอ้โอ้ฮะโอ้
โอ้โอ้
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
โอ้
โอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ฮะโอ้โอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ ลูกสาวเฮามันก็เอาไป
ที่จริงไม่มีสิทธิ์ขออภัยแต่ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเพลงนี้นึกขึ้นมาได้เมื่อกี้นี้เองว่ามันน่าจะเล่นในงานนี้ก็เลยไม่ได้ซ้อมได้อะไรกันเลยแต่ก็เห็นว่าชื่อมันก็ใช้ได้ก็ขอฝากเอาไว้นะฮะวันหลังจะ มีหางเครื่องมาด้วยแล้วกันนะครับ ขอฝากเพลงคนดีครับตอนนี้ถึงเวลาที่จะได้ฟังปาฐกถาแล้วครับแล้วก็พบกันวงคณายาวตอนช่วงค่ำอีก อีกอะไรนะครับท่าน ครับหนึ่งรอบตอนค่ำนี้นะครับ ท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยวีระคงจะได้มาแจมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ถ้าเป็นงานอื่นก็ อาจารย์ธีรยุทธ์ก็จะต้องได้รับของรางวัลหรือของที่ระลึก เป็นชิ้นเป็นอัน สำหรับงานนี้นี่ก็เห็นจะไม่มีอะไรวิเศษไปกว่าเสียงปรบมือขอบคุณจากพวกเราสักครั้งหนึ่งนะครับ
โอ้โอ้โอ้โนโอ้โอ้โนโอ้โอ้โอ้โน มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอกอกกำลำเนา บักเม็กผักสะเดา ผักกระโดนและผักอีหินธรรมศาสตร์แห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินอ่ะฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อลาอย่าเดินไกลนับวันจะกลับกายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงสุงตุงลุงตุงละเล่นแต่ล่อนตะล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 ะเสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนอีแล้ว มาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อ บ้านของเรา
ขอบคุณครับ ต่อไปเป็นเพลงซึ่งเขียนไว้ หลัง สิบสี่ ตุลา นิดหน่อย ตอนนั้นเพลงนั้นทันสมัยมาก ซึ่งวันนี้ ก็ยังคิดว่ายิ่งทันสมัยใหญ่ ขอเชิญคุณธินวัฒน์ มฤคพิทักษ์ ขึ้นมาร่วมเป็นนักร้องรับเชิญพิเศษ สำหรับเพลงนี้ครับ เพลงนี้ชื่อตากับยาย ตากับยาย เป็นเพลงที่วง ต้นกล้าและการะเกด เคยร้องในสมัยหลัง สิบสี่ ตุลา คุณธินวัฒน์บอกว่าจำเพลงนี้ได้ แล้วก็คิดว่า เข้ากับยุคสมัยที่เราต้องใช้งบประมาณถึงพันล้านเพื่อปลุก
กระทายกระบุง เรื่องจริงใช่อิงนิยายตากับยายมาตายในกรุง ใครเลี้ยงใครบำรุง ใครทำลายตายายเรา ขอบคุณครับ ครับ กับเพลงตากับยายนะครับบทประพันธ์ของพี่นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ศิลปินแห่งชาติผมจำได้ดีที่จำไม่ได้ก็คือประกาศไปว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นวันงาน อลังการกวีที่จริงเป็นเสาร์ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับไปฟัง การอ่านบทกวีของคุณนวรัตน์กับดนตรีวงนี้และยังมี เทวเทวันทรัพย์แสนยากรธนิตศรีกลิ่นดีที่โรงแรมสยามอินเตอร์คอนติเนนตัลนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมแฟนๆกลอนของพี่นวรัตน์ไปให้กำลังใจกันหน่อยนะครับงานอลังการกวีครับ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ผมได้เพียงเดียวพี่